All New Toyota Hilux Champ ดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ แล้วก็มีเบนซิน สอง เครื่อง หลักง่ายๆ มีการทำตลาด สอง ตัวถัง เป็นรถ standard ที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่ม ใกล้เคียงกับ Revo ไหมใช่ เพราะว่าจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือด้านหลัง ด้านบนรวมไปถึงไฟหน้าประมาณนี้ ตัวรถเขาถึงดีไซน์ให้มันมีความเป็นแบบเหลี่ยมสันแบบนี้ ด้านข้าง หนึ่ง ชิ้น หนึ่ง ชิ้น ฝั่งนู้น หนึ่ง ชิ้น เกิดต้องเปลี่ยน เกิดต้อง service มันถอดง่ายมากเขากระเถิบห้องโดยสารกับตัวห้องเครื่องเนี่ยนี่คือแชสซีด้านหลังด้านข้างเป็นไง แข็งแรงแต่ขอก่อน นี่ผู้ชมนะฮะ จริงๆ Toyota เขาก็มี partner คุณสามารถเข้าไฟแนนซ์พร้อมกันได้เลย ประตูอันนี้ดีไซน์คนละลักษณะกับตัว Revo มันทำให้ขึ้นลงได้ง่ายมาก คือเป็นตัวเกียร์ manual เขาจะดีไซน์เบาะมาใหม่ มันสามารถนอนไปแล้วไม่ติด standard คุณสามารถไปติดจอเองได้ รถเลโก้อะด้านล่างตรงนี้สามารถไปติดตัวไม่ใช่จออะไรนะ เสา A ปล่อยเปลือย มันคือรถเชิงพาณิชย์คุณผู้ชมหัด สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับสี่สูบแถวเรียง สาม สอง หนึ่ง ว่าน่าสนใจสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ Suzuki Carry หรือรุ่นอื่นๆ ที่มันเป็นสไตล์ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมนะฮะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หลายคนนะฮะดูตอนที่เขาเป็นโปรเจกต์ imv ศูนย์ นะครับจริงๆโปรเจกต์ imv ศูนย์ เนี่ยทาง Toyota บอกว่าจะพัฒนาตัวรถให้สามารถจับต้องได้ง่ายในทุกกลุ่มทุกวัยนะครับแล้วก็เป็นรถที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายๆคน product แรกผลิตภัณฑ์แรกนะฮะที่เปิดตัวออกมาหลังจากที่มีตัวคอนเซ็ปต์มาโชว์ก็คือคันด้านหลังผมเลย หน้าตาเหมือนที่ตอนโชว์นั่นแหละเขาเปลี่ยนชื่อใหม่ตอนนี้การทำตลาดก็คือตัว All New Toyota Hilux Champ นั่นเองนะครับก็หลักง่ายๆ มีการทำตลาด สอง ตัวถังตัว Short Wheelbase แล้วก็ Long Wheelbase นะครับ Short Wheelbase เนี่ยก็คือ สี่ ขอ Long Wheelbase ห้า ขอ ซึ่งมันมีความแตกต่างเดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงรายละเอียดกันนะส่วนเครื่องยนต์ก็จะมีทั้งตัวดีเซล สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับแล้วก็มีเบนซิน สอง เครื่องเบนซิน สองจุดศูนย์ กับเบนซิน สองจุดเจ็ด นั่นเอง เอาเป็นว่าด้านหลังผมเป็นตัวเครื่องดีเซล สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว Short Wheelbase แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นพื้นฐานที่ใครหลายคนเนี่ยเอาไปต่อยอดได้ เพราะตัว Short Wheelbase เนี่ยคุณเอาไปทำเป็นตัว food truck ได้นะครับแล้วคุณสามารถเอาไปทำเป็นรถขนของได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดอยากขนของได้เยอะต้องไป Long Wheelbase นะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พาไปดูภายนอกภายในแบบ standard คันนี้กันนะฮะก่อนไปชมกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับที่ขาดไม่ได้เลย เปิดประสบการณ์อีกระดับของรสชาติกาแฟแท้ Raw Espresso กาแฟสำเร็จรูปที่หอมที่สุดหาซื้อได้ตามห้างชั้นนำทั่วประเทศ
กาแฟสำเร็จรูป L'Or Essenso ผสมผสานกาแฟคั่วบดละเอียด ดื่มด่ำกับรสชาติและกลิ่นหอมเข้มข้นของ L'Or Essenso สัมผัสสองรสชาติใหม่ที่น่าค้นหา
และ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
เพชรจ้าไม่ชอบแสงจ้า Super Hi-Kool Beyond Ceramic เหนือกว่าด้วย Premium Metallized Ceramic เย็นกว่าด้วย ไอ อาร์ Nano Technology กัน ไอ อาร์ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เสียงชัดสัญญาณดิจิตอลไม่ติดขัด แค่ดีคงไม่พอ Super Hi-Kool Beyond Ceramic
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะครับเราไปดูรีวิวรอบคันนะฮะ All New Toyota Hilux Champ รุ่น สองจุดสี่ เกียร์ออโต้นะฮะที่เป็นตัว Short Wheelbase คันนี้กันเลยครับ โอเคผู้ชมนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะต้องมาพูดคุยกันหลังจากที่เมื่อกี้เราทราบข้อมูลกันมาแล้วว่าคอนเซปต์การดีไซน์ของตัว Hilux Champ เขาเป็นยังไง และก็พื้นฐานเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โดยด้านหน้าของผมเป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ Short Wheelbase นะฮะแล้วก็เป็นรถ standard ที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่ม เพราะทุกคนเข้าใจดีตัว Hilux Champ เนี่ยเขาบอกว่ารถเลโก้ปรับได้หลายอย่างภายนอกภายในจะทำนู่นทำนี่ได้ทั้งหมดเลยแต่พื้นฐานความเป็นคอนเซปต์ของเขาเนี่ยก็เฮ้ยถือว่าน่าสนใจนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปไล่เรียงรายละเอียดกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเขามีทั้งตัวถัง Long Wheelbase แล้วก็ Short Wheelbase คันนี้สี่ขอ Short Wheelbase สำหรับความยาวโดยรวมนะครับมิติตัวถัง Dimension Toyota Hilux Champ เนี่ยตัว Short Wheelbase นะความยาวจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรความกว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้ามิลลิเมตรความสูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรแล้วก็ระยะฐานล้อหรือ Wheelbase เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิล ground clearance หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลนะครับเอาจริงๆใกล้เคียงกับ Revo ไหมใช่ เพราะว่าแชสซีเดียวกัน แต่มีการปรับเปลี่ยนจุดยึดนะครับอะไรต่างๆนานาให้มันดูมีความเป็นรถอเนกประสงค์มากขึ้นนะฮะแล้วก็ภายในมีการปรับเปลี่ยน อย่างที่บอกคุณผู้ชมเขาแชสซีเดียวกันกับ Revo แต่ทำไมพื้นที่ด้านหลังเขาดูยาวกว่า เพราะการดีไซน์คันนี้ห้องโดยสารกับห้องเครื่องตรงพื้นที่ฝากระโปรงจะยาวมาน้อยกว่า Revo เพราะฉะนั้นพื้นที่ด้านหลังจะกว้างมากขึ้นนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือด้านหลังกระบะท้ายไม่ติดซุ้มล้อ ฝาท้ายเปิดได้ สาม ด้าน คล้ายๆอะไรคุณผู้ชมคล้ายๆที่เราคุ้นชินกันอะพวก Suzuki Carry อะแต่คันนี้ใหญ่ขึ้นมา เอาเป็นว่าถ้าราคาแบบ สี่แสน สี่แสนกลางๆเนี่ยผมว่า Suzuki Carry เหนื่อยนะ เพราะว่า Carry เล็กกว่าด้วย แล้วก็เครื่องยนต์เล็กกว่า อันเนี้ยเขาคือ Toyota ด้วย ของตรงของแต่งเยอะอารมณ์อะไรเยอะ และที่สำคัญเลยคือคันใหญ่กว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปเจาะลึกกันสำหรับตัว Hilux Champ รุ่นนี้นะครับ เริ่มต้นกันที่กระจกด้านหน้าอันนี้สายลุยน่าจะชอบนะครับ เป็นสไตล์แบบตั้งๆแบบนี้ รถทรงกล่องทรง boxy อ่ะนะแต่จริงๆเขาบอกว่าเพื่อพื้นที่ space ที่ดีนะครับ การไปปัดน้ำฝนซ่อนตรงนี้นะฮะด้านล่างฝากระโปรงก็จะเรียบๆนิดนึงมีความเป็น power dome นิดนึงตรงนี้ นะด้านข้างอันนี้เอกลักษณ์มาก เสาอากาศยังเป็นแบบนี้อยู่เลย โอ้โห ไม่ได้เจอนานนะแบบนี้ จะเปิดก็ดึงขึ้นเองนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้าง ช่องตรงนี้ก็จะมีเบ้า อย่างที่บอกว่าเขาสามารถเอาไปตกแต่งอะไรเพิ่มได้ เจาะไปติดนู่นติดนี่ได้นะครับ ด้านบนจะมีความเป็นทรงเหลี่ยมมากันต่อคุณผู้ชมก็คือไฟโปรเจคเตอร์ด้านหน้าตรงนี้คือ daytime running light อันนี้แต่งเพิ่มได้นะ ถ้าเป็นตัว standard ตัวล่างจะไม่มีนะครับอันนี้มี daylight ติดมาแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้าง กรอบทั้งหมดจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แล้วก็ตัว กันชนด้านหน้าตรงนี้สีดำด้านเช่นเดียวกันนะเขียน Toyota ทุกอย่างจะเป็นแนวตัดตรงแบบนี้นะครับจะมีสีตัวถังตรงนี้นิดนึงซึ่งการทำตลาดเขามีสีเอาสองเฉดนะครับ super white off-white นะฮะแล้วก็สีเทากับสีดำเท่านั้นสีฉูดฉาดเนี่ยอาจจะต้องไป wrap เอง ด้านบนในส่วนของ intake รวมไปถึงไฟหน้าประมาณนี้ ด้านล่างกระเถิบลงมา กูจะสังเกตเห็นว่า bumper เขาขยายออกมา แล้วก็ทำไมตัวรถเขาถึงดีไซน์ให้มันมีความเป็นแบบเหลี่ยมสันแบบนี้ เพราะคันเนี้ยถ้าเป็นตัว short wheelbase เนี่ยสำหรับ food truck ขับในเมืองจะคล่องตัวมากขึ้นนะฮะเนี่ยตรงเนี้ยทำให้เราสามารถเลี้ยวจะรู้สึกว่ามันคล่องตัว เพราะถ้าเกิดมันเป็นแบบเหลี่ยมๆเงี้ยบางทีมันติดกันชนเขามี สาม ชิ้นนี่ตรงนี้ด้านข้าง หนึ่ง ชิ้น ด้านหน้า หนึ่ง ชิ้น ฝั่งนู้น หนึ่ง ชิ้น เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุ เกิดต้องเปลี่ยน เกิดต้อง service อะไรเงี้ยมันถอดง่ายมากเนี่ยขันออก service ได้เลย ไม่ต้องยกทั้งกันชน เพราะฉะนั้นเรื่อง cost เรื่องการเปลี่ยนราคาก็ถูกลงมาด้วยนะครับอ่ะด้านหน้าเป็นแนวตรง ตรงนี้เป็นดีไซน์ intake แนวตั้งแบบนี้ แล้วก็จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน ทั้งหมดด้านล่างเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าจะเอาไปแต่งอะไรเพิ่มนะฮะส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะมีริ้วที่เป็นดีไซน์คล้ายๆ diffuser แต่เป็นด้านหน้า ด้านหน้าตรงๆของตัวแชมป์เนี่ยอ่ะชื่อนี้คุ้นชินกันนะนะครับตัว Toyota Hilux Champ เนี่ยเนี่ยด้านหน้าเขาจะเน้นเหลี่ยมๆแบบนี้ ซึ่งเออมันก็ดูอเนกประสงค์ระดับหนึ่งดีนะ แต่รู้สึกว่ามันคล่องตัวนะครับเพราะว่าเนี่ยด้านหน้ากันชนต่างๆเขาดีไซน์มา มันมีความตอบโจทย์หลายอย่างแล้วเขาคือรถที่เขาบอกว่าจับต้องได้ง่ายนะสามารถไปต่อยอดทำ food truck ไปเริ่มธุรกิจนะครับทำเชิงพาณิชย์ทุกอย่างได้นะฮะส่วนคันนี้ standard ล้อก็จะได้ล้อกระทะสเปค หนึ่งเก้าห้า สิบสี่ นั่นเองนะล้อ สิบสี่ ซึ่งจริงๆเอาไปเปลี่ยนกันทุกคนอยู่แล้ว ช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นตัวอิสระปีกนก coil spring เหล็กกันโคลงด้านหลังเป็นแหนบซ้อนก็จะมาในสไตล์แบบ Revo นั่นแหละ ส่วนกรุซุ้มล้อผู้ชมนะฮะอันนี้จะคุมมาแค่ด้านนอกนะ ด้านในนี่คือปล่อยเปลือยแบบนี้นี่แต่พื้นที่ซุ้มล้อเป็นทรงเหลี่ยมนะครับสามารถไปใส่ยางที่มันใหญ่กว่านี้ได้แหละ กระจกมองข้างเขาจะติดที่แผงประตูเพื่อเพิ่มทัศนวิสัย แล้วก็ตัวกระจกดีไซน์อีกแบบหนึ่งไม่เหมือน Revo นะครับแต่ตรงเนี้ยเหมือน Revo อันนี้เป็นสีดำด้าน กรอบของประตูก็ดีไซน์คนละแบบกันด้วย ให้มันขึ้นลงได้สะดวกสบายมือจับคนละแบบทั้งหมดเลยนะครับนี่คือด้านหน้าอย่างที่บอกว่าเขาแชสซีเดียวกันกับ Revo แต่เขากระเถิบห้องโดยสารกับตัวห้องเครื่องเนี่ยให้มันมาอยู่ด้านหน้ามากขึ้น มือจับที่ล็อกตรงนี้ จะสังเกตเห็นว่ามีที่กุญแจตรงนี้ เขาไม่ได้มีตัว keyless ไงไขเอา มันคือรถเชิงพาณิชย์คุณผู้ชม ถ้าเกิดจะบอกว่าเฮ้ยหรูหราหรือเปล่าไม่ใช่นะ เป็นรถที่เอาไปต่อยอดทำธุรกิจต่างๆ เพิ่มได้นะฮะ ด้านหลังมีบาร์มาให้จะมีกระจกเล็ก ๆ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เนี่ยนี่คือพระเอกหลักของรุ่นนี้คือพื้นที่ก็จะเป็นแบบแนวยาว เปิดได้ สาม ทางนะครับ ตัว short wheelbase สี่ขอ long wheelbase ก็จะยาวมากขึ้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้แหละ คุณสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็น camping car ไปทำ food truck ไปทำอะไรได้เลย แล้วแต่สะดวกล้อด้านหลัง รวมไปถึงช่วงล่างด้านหลังก็เป็นตัวแหนบซ้อนและคุณดูนี่นี่คือแชสซี เห็นปะชะโงกเข้าไปเนี่ยเห็นด้านล่างหมดเลย เพราะเขาคือตัวโครงตัวรถที่เอาไปวางบนแชสซีอ่ะ อันเดียวกันกับ Revo แต่มีจุดยึดที่เขาปรับใหม่ให้มันแข็งแกร่งแล้วก็เพิ่ม space มากขึ้นและที่สำคัญเลยคือด้านหลังไม่ติดซุ้มล้อนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่คือด้านข้างนะ short wheelbase เนาะ ผมว่าถ้าราคามาดีเนี่ย Suzuki Carry เหนื่อยนะ Carry เล็กกว่าเครื่องเล็กกว่าและนี่เขาคือ Toyota ด้วยนะฮะเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นฝาแบบนี้ standard เลยเป็นสติกเกอร์แล้วก็มีจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนไฟก็จะลอยออกมาแบบนี้ด้านหลังตรง น่าสนใจสำหรับคนที่ อยากได้คอนเทนต์ตอนนี้คอนเทนต์เยอะนะฮะอยากเอาไปทำเป็นแคมปิ้งหรือจะไปขนของเนาะดูซิว่าด้านหลังด้านข้างเป็นไงนี่ ดู ทำไมเขาต้องทำสลักแบบนี้เพื่อให้เราสามารถนะฮะ เขาเรียกว่า ล็อกได้ค่อนข้างสบายใจมากขึ้นอันเนี้ยแข็งแรง ล็อกแบบนี้นะมีสลิงมาให้แต่ไม่ได้มีระบบ soft ถ้าอยากจะเปิดหมดก็ต้องถอดตะขอก่อนนี่ นี่ผู้ชมนะฮะ นี่คือประเด็นหลักเลยสำหรับการซื้อรถประเภทนี้ แต่ก็อยู่ที่คุณผู้ชมใช้ขนาดไหนนะฮะใช้เยอะใช้น้อยนะฮะเปิดได้สามด้านและไม่ติดซุ้มล้อเนี่ย เอาไปทำตีตู้นะเป็นตู้ไม้ขึ้นมาทำเป็นแคมปิ้งนะฮะเป็นเตียงนอนไปเลยได้แล้วแต่ความชอบแต่จริงๆ Toyota เขาก็มี partner กับ Carry Boy นะครับสามารถไปแต่งคุณสามารถเข้า Finance พร้อมกันได้เลยนะครับจริงๆเขามีหลายเจ้านะจะเป็นรถ service จะเป็นรถ camping car จะเป็นรถกาแฟเขาสามารถเข้า Finance พร้อมกันได้เลยเพราะฉะนั้นมาออกแบบที่นี่ได้ได้คอนเซปต์ประมาณนี้พื้นที่เยอะอันนี้ขนาดเป็นตัว short นะ long wheelbase ก็จะยาวมากขึ้นทีนี้เราไปดูภายในกันต่อคุณผู้ชม เปิดประตูออกมา มันก็จะมีทางเลือกอีกหลายจุดก็คือถ้าเป็นรถ standard ราคาปกติเริ่มต้นเลยเนี่ย ขอบก็จะเป็นดำหมดนะแต่นี้ก็จะเป็นขอบสีส้มที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับประตูอันนี้ ดีไซน์คนละลักษณะกับตัว Revo เห็นปะมันทำให้ขึ้นลงได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยจะเป็นแบบแนวตัดแล้วก็ตัวเบาะคุณจะสังเกตว่าจุดยึดจุดอะไรอย่างเงี้ยลด cost ได้เยอะเพราะว่าจุดยึดก็ไม่ได้เหมือนตัว Revo อันนี้เชิงพาณิชย์เบาะตรงนี้สามารถปรับเอนได้ด้วยนะครับอ่ะแผงประตู มาประมาณนี้เลยนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้มี trim สีส้มเนี่ยวางของได้ยาวมาก ตรงนี้เป็นกระจกลงออโต้ด้วยนะสำหรับคนขับมือจับเป็นพลาสติกสีดำด้านตรงนี้กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับผมเปิดระบบไฟก่อน นี่ นะกระจกลงสุดนะอ่ะเปิด เป็น one step นะครับถ้าลงล่ะกดลงสุดอย่างนี้ ลง one step มีมาให้แต่เฉพาะคนขับนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะ ตัวเบาะนั่งปรับเอนได้นิดนึง มีกระจกเล็กๆนะ ด้านบนบุมาใช้ได้นะ มีไฟส่องสว่างแล้วก็มี belt เบาะนั่งเนี่ยจะเป็นสไตล์เหมือนคล้ายๆรถคอกกันแหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรมารับมาก แต่ตัวเบาะตรงนี้ปีกดีไซน์ใหม่นิดนึงเขาบอกว่าตัว Revo เนี่ยนะบางคนเป็นรถส่งของใช่ไหมรถหัวกระสือรถตอนเดี่ยวเงี้ยคนขับบางทีเหนื่อยต้องนอนเอนถ้าเป็นตัวเกียร์ manual เขาจะดีไซน์เบาะมาใหม่ทำให้มันสามารถนอนไปแล้วไม่ติดตัวเบรกมือแล้ว สมัยก่อนมันจะเบรกมือจะดันหลัง อันเนี้ยมันจะเรียบไปตัวเบาะมันจะยกขึ้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาดีไซน์เขารับ feedback มาจากลูกค้าเนี่ยจุดยึดแบบนี้ยกขึ้นมาสูงเลยเห็นป่ะเปลือยๆแบบนี้เลยนะครับที่พักเท้าเล็กๆแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะฮะแล้วก็จะมีที่วางคลัตช์สำหรับตัวเกียร์ manual นะฮะขอบภายในจะเป็นทรงเหลี่ยมแบบนี้ทั้งหมดเลยพวงมาลัยยูริเทน ชุดมาตรวัดเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้เป็น standard คุณสามารถไปติดจอเองได้แล้วก็กรอบเป็นสีส้มช่องแอร์รถเลโก้อะติดได้เยอะแอร์แบ็กสองลูกนะครับด้านหน้าตรงนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปพลาสติกขึ้นรูปตรงนี้ก็เป็นเก๊ะวางของไฟฉุกเฉินตรงนี้คือระบบแอร์ง่ายๆ High Low ความเย็นด้านล่างตรงนี้สามารถไปติดตัว ยู เอส บี เพิ่มเติมได้เป็นเบ้า ยู เอส บี Type C นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ขอบทั้งหมดคือตัว Revo เลยยกเข้ามานะฮะที่วางแก้วสองตำแหน่งที่วางของอันนี้เกียร์ออโต้เป็น step แบบนี้เบรกมือที่เท้าแขนอันนี้เป็นพลาสติกขึ้นรูปก็วางของได้เยอะนะครับชุดมาตรวัดตรงนี้ผู้ชมนะคือเป็นเข็มฝั่งนี้ไม่ใช่จอเลยนะเป็นเบ้าปกติเขียน Hilux เฉยๆเลยเป็นกราฟิกปริ้นขึ้นมานะครับแล้วก็พวงมาลัยเป็นยูริเทนได้แค่ขึ้นลงนะครับก้านฝั่งนี้ระบบปัดน้ำฝนก้านฝั่งนี้ระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวนะฮะกระจกด้านบนไม่ตัดแสงฝั่งคนขับมีที่บังแดดแต่คนนั่งไม่มีแล้วก็สังเกตไหมว่าตรงเสา A ปล่อยเปลือยต้องไปติดเพิ่มเพราะฉะนั้นผมว่า standard เดิมๆเนี่ยราคาน่าจะถูกอะเพราะว่าไม่ให้อะไรมาเลยอาจจะต้องไปติดเพิ่มมันจะต้องมีงบประมาณให้คนเนี่ยไปติดเอามุมมองคนขับของตัว Hilux Champ นะฮะเนี่ยแบบเนี้ยมันคือรถเชิงพาณิชย์คุณผู้ชมกระจกด้านหลังแต่ใหญ่ใช้ได้นะคือมันเป็นเชิงพาณิชย์ที่มันใหญ่กว่า Suzuki Carry อะไรประมาณนั้นน่ะเครื่องใหญ่กว่าตัวถังใหญ่กว่าวันนี้ผมว่าจบแล้วเขาคือ Toyota ด้วยไว้ใจได้เครื่องก็โอ้โหอย่างทนเลยทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับว่าเป็นไงเปิดฝากระโปรงตัวเลือกที่เป็นตัวดีเซล สองจุดสี่ เนี่ยก็จะมาแบบนี้เลยมันคือเครื่องตัว Revo นั่นแหละนะครับสเปคเต็มๆเขาก็คือตัวเครื่องดีเซล สองจุดสี่ รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับสี่สูบแถวเรียง สองจุดสี่ ลิตร วี เอ็น Turbo และ Intercooler นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพัน รอบต่อนาทีอันนี้เกียร์ออโต้นะถ้าเป็นเกียร์ manual จะ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับหัวฉีดเป็น ไอ อาร์ แล้วก็ความจุถังน้ำมันประมาณ ห้าสิบห้า ลิตรช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยนะฮะเป็นตัวสลาปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงเหล็กกันโค้งด้านหลังเป็นแหนบซ้อนดิสเบรกแค่คู่หน้าด้านหลังดรัมเบรกส่วนเกียร์เป็นเกียร์ออโต้หก speed อ่าเดี๋ยวเราลองปิดฝากระโปรงให้ฟังกันดูซิว่าเป็นยังไง ลองปิดดูลองปิดดู สาม สอง หนึ่ง โอ้โห สนานเหมือนกัน Toyota Hilux Champ ก็คือรถเชิงพาณิชย์นั่นแหละที่เป็นตัว Short Wheelbase นะฮะ แล้วก็มีออปชันให้เริ่มต้นมาเล็กน้อยนะครับ จริงๆเขามีรถที่โล้นกว่านี้นะ และเชื่อว่าราคาเปิดตัวเนี่ยน่าจะถูกกว่านี้ อันนั้นนะเหมาะกับเชิงพาณิชย์เลย อันเนี้ยผมว่าเป็น Short Wheelbase ด้วยน่าจะเหมาะกับคนที่เอาไปทำเป็น food truck คือเจ้าของกิจการเนี่ยขับเอง แล้วไปขายของหรืออะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเริ่มต้น Long Wheelbase เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถ fleet เอาไปส่งของ เอาไปขนย้ายสัมภาระอะไรเงี้ยผมว่ามันสะดวกกับการขับ Revo เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันมาเพื่อเชิงพาณิชย์นั่นเองนะส่วนความปลอดภัย Airbag สอง ลูกนะฮะ เอ บี เอส อี บี ดี แล้วก็ตัวระบบต่างๆ มีมาให้พอสมควร หลัก ๆ โดยรวมประมาณนี้ลองปิดด้านหลังกันดูซินี่นี่คือไฮไลท์เขาเลยนะฮะตัว Hilux Champ ที่เป็นตัวท้ายเรียบเปิดได้ สาม ด้าน และที่สำคัญเลยคือหลายอย่างเขาให้มาสำหรับคนที่เป็นแบบเชิงพาณิชย์อ่ะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอเปิดราคาดูแล้วกันว่าตัว Short Wheelbase จะเป็นเท่าไหร่ Long Wheelbase จะเป็นเท่าไหร่ แต่ผมว่าน่าสนใจสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ Suzuki Carry หรือรุ่นอื่นๆ ที่มันเป็นสไตล์อเนกประสงค์แล้วก็เป็นเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ยแต่คันเนี้ยได้ Toyota ด้วยได้ความใหญ่กว่า ได้เครื่องใหญ่กว่า ถ้าราคาไม่ต่างกันเยอะน่าสนใจมากนะครับไปต่อยอดได้เยอะเลยทีเดียว ก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Cokey P ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ